กันน้ำกันฝนอย่างดีครับผม ใส่ขับมอเตอร์ไซค์ข้างในไม่โดน มีติดใต้เบาะไว้สักอันหนึ่งนะครับ ติดใต้เบาะรถสักอันหนึ่งนี้หน้าฝนฝนตกบ่อยนะครับ ใครที่ขับมอเตอร์ไซค์ชุดกันฝนนะครับ ไอ้พวกที่เป็นผ้าคลุมนี่เชยละ ต้องใส่เป็นชุดละ นี่มาครับ ชุดกันฝนนะครับ มาพร้อมเสื้อกางเกงแบบนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ ดูนะ อันนี้กางเกงนะครับ มันจะมีไซส์ให้เลือกนะ เราสามารถเลือกไซส์ได้นะครับ อย่างเช่นผมไปทำงาน ผมใส่กางเกงยีนใช่ไหม ผมก็สวมทับเลยนะครับ สวมทับไปเลย ถ้าเราเลือกไซส์มานะ ให้ใหญ่กว่าตัวเราสักเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องสวมทับชุดทำงานเราเนาะ นี่ผมสวมทับกางเกงยีนนะ ขอบยางยืดอย่างดีนะครับ ส่วนเสื้อนะครับ มีแถบสะท้อนแสงให้ มีให้เลือกหลายสีนะ สีชมพู สีเขียว สีแดง สีอะไรก็มีนะครับ สองชั้น ชั้นแรกกระดุม ชั้นสองจะเป็นซิปนะครับ ไม่ได้อ่ะ ใส่แล้วก็รูดซิปขึ้นมา ปื๊ด บังให้นะครับ ตัวผมได้แล้ว ชุดกันฝนผม เป็นไง เป็นไง